สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผมวันนี้เป็น Army Rule ของ Imperial Agent ครับ ความสามารถของมันคือ Assign Agent ถ้าเกิดกองทัพของเราทั้งหมด มี Imperium อยู่ใน keyword ของกองทัพ ทหาร รถถัง character ทุกอย่างครับ มีคำว่า Imperium อยู่ เราจะสามารถเอาเจ้ากองทัพ Imperial Agent เนี่ย ใส่ในกองทัพเราได้ โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าเป็น Retinue Unit ก็คือพวก unit ทั่วไปครับ ใส่ได้ 2 ตัวเล่น 2,000 แต้ม ส่วน character เนี่ย 2,000 แต้มใส่ได้ 2 ตัวครับผม ก็ดูดีนะ คือเป็นทางเลือกให้กับเราครับ แต่มันจะเก่งกว่า unit ทั่วไปเหรอทำไมต้องเอามาใส่ด้วย เดี๋ยวไปดูกันครับ ทั้งนี้ครับ ถ้าเกิดคุณใช้เป็นตัวอย่าง Vindicare Assassin Kusus Assassin Eversor Assassin Calidus Assassin พวก Assassin เนี่ยครับ ไม่สามารถสั่งให้มันเป็น Warlord ได้นะ ถ้าใช้ Assassin เข้าในทัพเอาไว้เป็นตัวทั่วไปเป็น Warlord ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพวกแบบ Greyfag นี่ครับเป็น Warlord ได้อะมาดูกันว่าแต่ละตัวมันโหดยังไงฮะ เริ่มมาตัวแรกขอเอาตัวโหดเลยแล้วกันครับ Vindicare Assassin Move 6 เดินไกล toughness 4 ถึกเข้า Space Marine save 6บวกครับผม ถ้าเกิดโดนยิง save ไม่ผ่านหรอก โอกาสตายสูงมาก Wound 4 ก็เลือดน้อยนะ LD 6บวก test Battle Shock ผ่าน สบายๆ OC 1 ยึดจุดธรรมดาครับ 1 พูดมันตั้งเยอะมันเก่งไงเนี่ย status ดูแบบพื้นๆมากเลย อาวุธครับ Exitus Rifle ครับผม มันเป็นปืนไรเฟิลที่โหดมากระยะ 48 นิ้วครับ ความสามารถคือ Devastating Wound ทอย to Wound ออก 6 เป็น Mortal Wound Ignore Cover หลบหลัง Cover ไม่ได้นะฮะ มันไม่ได้ save เพิ่ม Heavy ครับ ถ้าเกิดคุณยิงปกติแบบไม่เดินอะบวกฮิตอีกหนึ่งและ Precision ครับผม อันนี้น่าจะเป็นการเล็งเป้าไหนก็ได้ โดยที่ไม่แคร์ว่ามีลูกน้องอยู่หรือเปล่านะฮะ เด็ดตรงไหนอะคืองี้ครับ Attack 1 นัดระยะ 48 นิ้ว To hit 2บวก ถ้าไม่เดินเป็น To hit 1บวก คือยิงไงก็โดน Strength 7ครับผม ก็ยิงพวกแบบ character ส่วนใหญ่ตายนะ ยิงเข้าอ่ะ แต่คราวนี้มันมี Devastating Wound ไง แปลว่าถ้าเกิดออก 6 คือ Mortal Wound AP -3อ่ะ สมมติทอยไม่ออก 6 แต่เข้าอ่ะ AP -3คือก่อแบบ Saving 2 3เนี่ยฮะ โดน-3ไปก็ save ยากอยู่ damage ครับ D3 บวก3มีแน่ๆ4 damage จากปืนกระบอกนี้ ฟังดูดี 48 นิ้ว แต่ที่ดีที่สุดครับคือความสามารถที่ใช้กับปืนนะผม ความสามารถครับ Dead Shot ทุกครั้งที่โมเดลนี้ทำการยิงระยะไกล ถ้ามัน Critical Hit ก็คือทอยออก 6 ครับ บวก 3 damage ให้กับอาวุธนั้น แปลว่าถ้าเกิดคุณใช้ปืนไรเฟิลเนี่ย ยิง 48 นิ้ว ทอย to wound ออก 6 ครับ มันจะกลายเป็น D3 บวก 6 คือมีแน่ๆ7 damage ถ้าเกิดโชคดีคือ9 damage เลย และเป็น Mortal Wound ครับผม เดี๋ยว คือแบบ อย่างน้อย7 damage ถ้าออก 6 ครับ เอาง่ายๆคุณเล่นตัวนี้เนี่ยลุ้นอย่างเดียว ทอย to wound ออก 6 หรือเปล่า ออก 6 คือแบบ ตายแทบทุกอย่างที่เป็น character ครับ ไม่นับพวกแบบ vehicle ใหญ่ๆนะ พวก monster พวกนี้ไม่ได้ แต่แบบ Guilliman เงี้ย ก็แบบครึ่งหลอดครับ Swarmlord ก็ครึ่งหลอดเหมือนกันฮะ Abaddon นี่ก็เกือบจะไปเลยฮะ ผมจำเลือด Abaddon ไม่ได้ แต่เป็นว่าไอ้ปืนเนี้ยมันโหดมาก คือส่องหัว 46 ยิง เด็กเดี๋ยวนี้รู้จัก 46 ป่าวะ เออ ยิงโคตรแรงครับผม นอกจากนั้นครับ ถ้าเกิดมันยิงโดน ขอแค่โดน damage อะจากปืนนี้เนี่ย จะต้องทำการ Battle Shock Test ทันทีครับ แบบตกใจมากปืนมาจากไหนยิงใส่เราครับอ๋อไม่ต้องทำ damage นะผม ขอแค่ฮิตยิงโดนนะครับ Battle Shock Test ทันที ดูดีมากครับผม ถัดมาครับ Shield Breaker ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้นะครับ เมื่อเลือกเป้าหมายของไรเฟิลของเราแล้ว กดใช้ความสามารถนี้ จนจบ phase นั้นครับ เมื่อเราทำการโจมตีศัตรูด้วยไรเฟิลของเรา ฝ่ายศัตรูไม่สามารถทอย saving throw ได้ invul save ก็ไม่ได้ save เกราะก็ไม่ได้ ยิงคือลากหัวคมๆครับตัวนี้ Vindicare Assassin เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเจอมันนะฮะ คุณต้องสอยมันก่อน ไม่งั้นนี่มันสอยตัวฮีโร่เรากันมันเลยนะครับ วิธีแก้คือคุณต้องใช้ตัวแบบใหญ่ๆ monster พวกนี้เป็นฮีโร่ แต่ก็อย่างว่านะครับ Mortal Wound ที่7 damage รัวๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ คือขออย่างเดียวเจอตัวเนี้ยอย่าทอยออก 6 ไม่งั้นเนี่ย Mortal Wound 7 damage แบบทุก turn นะพวกเอางี้ดีกว่า อยู่ที่ดวงเขาเลย แต่ถ้าเกิดออกไม่ถึง7ทอย to wound ไม่ออก 6เหรอ ออก 5 สมมติว่าเข้าแล้วกันก็D3บวก3อ่ะ ทอย save ดีๆอ่ะถึงจะรอด โอเค แล้วมันมีอะไรอีกครับ มี Invul Save 4บวกเป็นอุปกรณ์เดียวที่มันจะรอดได้ จุดแข็งครับ ยิงใครก็มีโอกาสตายสูงมาก จุดอ่อนครับ โดนใครยิงก็มีโอกาสตายสูงมาก Invul Save 4บวกก็พอช่วยได้ แต่เลือด4โดนลุมก็ไม่น่ารอดอยู่เช่นกันครับผม ตัวแรกโหดมากตัว 2 ขอเบาหน่อยครับ Inquisitor ครับผมเป็น character นะฮะ ทำอะไรได้ตัวนี้ มันเน้นไว้เป็น leader ให้กับตัวกองพันของเรามากกว่า เช่น unit นี้เนี่ย อยากได้ leader เข้ามาก็ใส่ Inquisitor ได้ครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราใส่ Inquisitor เป็น leader ผลที่ได้คือ Power of the Roses ครับผมเป็น ability นะ ทุกครั้งที่เราเลือกโมเดลของ unit เนี้ยเป็นเป้าของ Stratagem ครับ ให้ทอย D6 1 ลูก ถ้าเกิดออก3บวกได้ 1 CP แปลว่าการมี Inquisitor อยู่ในทีม แล้วเอามาเป็น leader ให้กับกองทัพเนี่ย เราจะมีโอกาสผลิต gem ได้ครับผมคือใช้ gem แล้วได้ gem คืนก็คือใช้ gem ฟรีอะแหละจัดว่าดูดีนะ แต่จะคุ้มหรือเปล่าตอบไม่ได้ เพราะตัว leader ดีๆ มีเยอะผมมันเป็นตัวที่เรียกว่าเอามาเสริมได้ ถ้าชอบแบบ Inquisitor มันอยู่ในทีมนะ แต่ถามว่าตัวดีๆ อย่างพวกแบบอะไรนะ กัปตัน Interminator Armor เงี้ย มันก็เป็น leader ได้เหมือนกันอ่ะ มันก็ดูดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้เรื่อง gem จริงก็ใช้ได้ครับ แต้มอาจจะไม่แพงก็ได้แบบเอามาเสริมทัพอะไรอย่างงี้ ต้องรอดูแต้มนะฮะ ส่วนอื่น ตรง War Gear Ability ครับ มันจะเขียนว่า Psychic Gift เห็นไหม ถ้าเกิดใส่อันนี้เนี่ย จะได้เป็น Psyker ผลคือคุณสามารถใช้ท่า Psychic Shockwave ได้ครับผม ระยะ 18 นิ้ว Attack 2d6 ก็เต็มที่ 12 ครั้ง ที่เด็ดคือว่ามันเป็น Devastating Wound ครับ คุณสามารถโชคดีพอ ทอย Wound ออก 6 แล้วเป็น Mortal Wound รัวๆได้ครับผม วัดใจเช่นกันนะท่านี้ โดยรวมตัวนี้ผมถือว่ากลางๆ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ ถัดมาครับเป็น Imperial Navy Breacher ครับผม อันนี้เป็น Retinue Unit นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณใช้เนี่ย ใส่ที่ 2 กองกองละ20 ตัวฮะ จุดเด่นมีอะไรบ้าง ผมชอบมากเลย OC 2 10 ตัว 20 แต้ม ยึดจุดง่าย จุดอ่อนครับ ขี้กลัวครับผม LD 8บวก คือทอยแล้วเกิดได้ 7 นี่คือแบบ Battle Shock เลยนะแบบ ในยุคที่มีการ Battle Shock โคตรบ่อยเนี่ยผมว่า Imperial Navy Breacher เนี่ย จะเป็นตัวที่โดนช็อคบ่อยมาก ความสามารถการยิงก็มีเรื่องของ Breaching Team ครับเป็น ability เวลาที่โจมตีครับ reroll wound roll ที่ออกหนึ่งได้ ถ้าเกิดเอาไปบุกเขาศัตรูอยู่ติดกับ Objective Marker เนี่ย คุณสามารถ reroll wound roll ได้ ก็ฟังดูพอใช้ได้ครับผมไม่ได้แบบดูพิสดารอะไร ดูดีอ่ะ เออ แต่ก็แบบไม่ได้เด่นฮะ อาวุธที่น่าใช้จริงคงเป็น plasma gun ครับ มี rapid fire 1ถ้าเกิด supercharge ครับ ก็คือ strength เป็น 8 จากเดิม 7 AP -2 damage 2อันนี้ถือว่าน่าสนใจนะฮะ เป็นปืนที่แรงทีเดียวแล้วก็มีเจาะเกราะและ strength สูงด้วย แต่ก็ต้องเสี่ยงคือถ้าเกิดทอยออกหนึ่งคือระเบิดบึ้มใส่หน้า แต่ก็อย่างว่าครับมันมีเรื่องของ damage ขนาดนี้เนี่ย ก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยป่ะ อาวุธประชิด มีน่าสนใจคือ Chain Fist ครับ Anti Vehicle แต่ใส่ได้แค่ตัวเดียวแล้วก็โจมตีหนึ่งครั้งก็เท่านั้นแหละ ดูไม่ค่อยจะ peak เท่าไหร่เลย ที่เหลือก็ to hit 4บวกหมดเลยอะ่ะ มันเป็นทัพที่ยิงไม่ค่อยแม่นครับ แต่ยิงแรง ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมครับวันนี้ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับ ไม่ได้อวยมาก ปิดท้ายกันด้วยของแซ่บๆกันบ้างครับ Inquisitor Greyfax ครับผม จุดเด่นครับ เป็น leader ปุ๊บ กองทัพคุณเนี่ย unit นั้นอ่ะ จะเป็น anti psyker 4บวกทันทีครับ แปลว่า เราจะเป็นกองกำลังกำจัด psyker ครับผม ตามเนื้อเรื่องเลยครับ เธอมาเพื่อล่า psyker ครับ ง่ายๆเลย ความสามารถอีกอย่างครับคือ no escape เมื่อศัตรูอยู่ในระยะ engagement range ครับ ไม่สามารถ fall back ได้ฟรีๆนะฮะ ถ้าจะ fall back ปุ๊บ ก็ทำการ test desperate escape เลยครับ ถ้าเกิดศัตรูติด battle shock อยู่แล้ว แล้วทำการ fall back เนี่ย ก็ test desperate escape เหมือนกันครับ แต่ว่า-1จากแต้มที่ทอยนะฮะ เรียกว่าหนีไม่ได้ครับ ดูศัตรูเจอ Greyfax แล้วเนี่ย กลัวผม อ่ะ แล้วส่วนของอาวุธล่ะ มี anti character ครับ อันนี้แปลกดีคือ ถ้าเกิดเจอศัตรูที่มี keyword character อะแล้วทอยได้ to wound ได้4บวกครับ เป็น critical เนาะ mortal wound 3 damage จัดว่าแรงนะ คือเอาไว้ยิงพวก character ท่าเนี้ย อีกท่าครับ Condenser Strike ครับ anti psyker 2บวก แต่ว่ามันแค่ damage เดียว ก็ธรรมดาฮะอันนี้เอาไว้ยิงพวก psyker อาวุธครับ Master Craft Power Sword ครับผม Attack 4 To hit 3บวก Strength 4 AP -2 damage 2ธรรมดา ไม่มีอะไรมาก โดยรวมเก่งไหม ถ้าเกิดคุณคิดว่า เฮ้ย ช่วงนี้ psyker ระบาดต้องการตัวปราบ psyker เนี่ยฮะ เอา Greyfax เนี่ยแหละ เป็น leader เลย แล้วคุณหากองทัพที่มันยิงไกลๆอ่ะ สักฝูงเนี่ยให้ Greyfax นำครับ จากนั้นครับเอาไอ้กองนั่นน่ะ ไปยิงไล่เก็บพวก psyker เลยครับ จะเหมาะมาก โคตรดีครับผมบอกเลย ถ้าเกิดเจอ psyker นะ หรืออีกกรณีนึงคือคุณเอา Greyfax ไปตีกับพวกแบบ character อ่ะ ยิงจาก 18 นิ้วแล้วลุ้น mortal wound ครับ ไม่ยาก จะเป็นเหมือนกับตัวตามล่าล่าสังหารพวก character กับ psyker ครับตัวนี้ ดูดี แต่เฉพาะทางมานิดนึงคือต้องมีพวก psyker ให้เขาล่าจะเก่งมาก ถ้าเจอทัพที่ไม่มี psyker คือ ความสามารถ anti psyker 4บวกที่แจกให้กองทัพนี่คือเป็นหมันนะฮะ แต่ยุคนี้จะมีเหรอครับ ทัพที่ไม่มี psyker เนี่ย Tyranid ยังแบบ psyker บานเบอร์เลยอะ Grey Knight เงี้ย Thousand Sons เงี้ย ต้องมีเหรอ psyker หนีไม่รอดหรอก อย่างน้อยคุณเจอไอตัวนั้นน่ะไอ Librarian Interpreter Armor นั่นก็ psyker เหมือนกันครับ เอาไว้ล่าได้บอกเลยครับ ตัวนี้ โอเคครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Imperial Agent นะครับในวันนี้ ถูกใจก็กดไลค์ Subscribe ให้หน่อยนะครับ ส่วนครั้งหน้าเห็นเขาบอกว่าจะเป็นกองทัพ Space Marine และทัพย่อยมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ brother.